Adventure เพิร์ลกับพีค
ทริปนี้เราก็ยังอยู่กันที่มูยูโรสเฮาส์คาเฟ่นะครับ
คุณครับบรรยากาศมันดีเกินไปผมอยู่ห้องอย่างเดียวไม่ไหวหรอก
อยู่กับผมยังไม่ไหวเหรอ
ยังไม่ไหว
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดื่มด่ำบรรยากาศเดี๋ยวเราจะไปปิกนิกกัน
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย โห คุณรู้ใจผมมากเลย
ใช่ผมหยิบออกมาจากห้องเลยเมื่อกี้
โอ้โหปะ สวัสดีครับปิกนิกส่วนไหนของมูยูได้บ้างครับตรงนี้
อ๋อวิลล่าแล้วก็ตรงนั้นนะคะ
แม่รู้จักพวกเราเหรอครับ
ละครเรื่องอะไรละครเรื่องอะไรแม่
สลักรักในแสงจันทร์
โอ้ย
ฝากดูด้วยนะครับช่องวันนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอตัวไปสวีทกันก่อนนะครับ
เฮ้ย น่ารักซะแล้ว
ไปเราจะไปกันอย่างนี้แหละ เราไปปิกนิกกันนะฮะทุกคน
ทุกคนอาจจะคิดว่าเราไม่ได้ขยับอยู่
แต่ที่จริงเรา
กำลังเดินอยู่นะฮะของคุณเล็กก็ง่ายเลยนี่ <laughs> สวยอยู่นะที่นี่ มูยูโรสเฮาส์นะครับ
ใช่แล้วฮะ
มีทั้งคาเฟ่แล้วก็วิลล่าที่พัก บรรยากาศดีนะคุณนะ
ผมบอกแล้วคุณผมพาคุณมาปิกนิกนี่สตรอเบอรี่
โอ้โหที่
ลูกใหญ่นะ คุณเคยไปปิกนิกอะไรอย่างงี้บ้างเปล่าคุณดูน่าชอบนะ
เคยหน้าเพล หวานมาก
หวานจ๊าบ นี่ผมมาผมไม่ได้บอกน้องปิ่นนะเนี่ยว่าเรามาด้วยกัน
เฮ้ย นี่คุณจะบ้าปะเนี่ย
คุณอย่าไปบอกน้องปิ่นนะ
ผมจะบอกทำไมล่ะ ตอนนี้ผมมีความสุขอยู่แล้ว
เพราะมันเป็นเรื่องของเราสองคน
ใช่ปิ่นไม่เกี่ยว
ดูท่าทางพี่สองคนน่าจะคุยกันถูกคอดีนะคะ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
คลิปหน้าได้เวลาไปกินขนมกันแล้วครับทุกคนดูสิน่ากินมาก รอติดตามคลิปหน้านะ
ลุย